เรียบร้อย เอฟ ซี ไปทางอุบลด้วยครับพี่น้องอ่าพร้อมส่งกลับ เอฟ ซี เมืองอุบลแล้วด้วยครับผมก็ สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ไปทางสปปลาวสัวสเดเดอร์พี่น้องจุงกะไม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนี่ยอ่า จุงกะบองโอนตูใครเสียมเรียบของเนื้อบัตรก็ไงเนี่ยก็ เรียนนูหุยไทยอ่าเรียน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 ซ่อมรถนูไทยแต่เธอบานออยลูกค้ากรุ๊ปปฏิเลยบัตรก็เขมร ไทย ลาวเธอบานหมดอืมฝากฝากด้วยนะครับผม
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounce.
โอเคครับพบกันอีกเส้นเคยก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างจุกะแมวบองปะโอนกรุบกรุบเนี่ยเสื้อสเดเดอร์พี่น้องสบายดีแน่เป็นจังไหนอ่าพบกันอีกเส้นเคยเรียบร้อย เอฟ ซี ไปทางอุบลด้วยครับพี่น้องอ่าพร้อมส่งกลับ เอฟ ซี เมืองอุบลแล้วด้วยครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมก็ ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมจัดสภาพรถระบบผ่อนจ่ายนะครับผมก็ทักมาได้เลยนะครับผมเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งนางรองแน่ไปไปชมคลิปกัน มาโอเคนะครับผมก็เสร็จสับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งลำนี่เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดอุบลราชธานีตัวนี้นะครับผมเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ สีบรอนซ์ล้วนเป็นงานชุดสีบังบกยุทธยารับประกันความสวยสนิททุกจุดนะครับผมดูงานได้เลยอ่าเดี๋ยวพามาดูนะนี่ฝาปิดแต่ก็ประกบสนิทนะครับผมนิ่งๆสวยๆเลยเนียนๆเลยนะครับผมหน้ากากหน้านะครับผมแล้วก็อ่ารอยต่ออ่ามาดูรอยต่อรอยต่อเนียนนะครับผมแล้วก็ของบังอ่าจะเป็นสีตัดดำด้านนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ยูบอกแปะแท้ให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เป็น หนึ่งสองห้า อาร์ กุญแจกลมลูกค้าให้ผมแปลงเป็นนิรภัยไอตัวนิรภัยตัวนี้นะครับผมสามารถเชื่อมแปลงกับตัวโครงได้เลยนะครับและเก็บสีให้ลูกค้านะก็จัดการให้ตามสั่งคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นอะไหล่เทียมอ่าแต่ก็จัดสรรปันส่วนให้ในงบนะครับผมก็ถือว่าสวยงามลงตัวนี่ชุดหน้านะครับผมเทียมหมดเทียมเทียมทั้งระบบนะครับผมนิชินเทียมสาย เอส ซี นะครับผม ตัวล็อกสายใส่ให้เรียบร้อยครบครบจบจบเลยนะครับผมก็ไม่ซีเรียสนะครับผมแท้เทียมไม่เกี่ยวอ่าลูกค้างบน้อยเราก็จัดการให้ตามงบนะครับผมเครื่องอ่าสเต็ปซิ่งนะครับผม นี่ยิงทรายน้ำทำสีพาวเดอร์โค้ดดำหยอดน้ำเงินนะครับผมฝาวาล์วทำสีน้ำเงินให้นะครับผมก็ถือว่าสวยนะครับผมก็ทรงคันนี้นะครับผมโช้คข้างหลังนะโช้คมาดูโช้คหลังตัวนี้เป็นอ่า อ่ากล่องดำนะครับผมกล่องดำแปะสติกเกอร์โชว์แกสซี่นะต้องบอกไว้ก่อนเลยตัวนี้คู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับผมไม่ใช่ตัวท็อปแท้นะเป็นตัวเทียมอ่าท่อก็มีมาให้เรียบร้อยเรามีหน้าที่มาติดตั้งนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแท้เทียมไม่เกี่ยวอ่าไม่เกี่ยวขึ้นอยู่ที่ว่าเราจัดสรรปันส่วนให้อยู่ในงบแล้วก็ ลงตัวอ่าคันนี้เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็เดี๋ยว ส่งงานให้นะครับผมก็ฝากผลงานด้วยทุกๆผลงานนะครับผมทางร้านจะลงไว้ที่ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะครับผมหรือจะเป็น TikTok นะครับผมนี่ต้องบอกว่าสวยมากนะทรง เดี๋ยวมาแจกทรงกันหน่อย แจกทรงกันหน่อย อ่าเดี๋ยวเรามาแจกทรงลำนี้นะครับผมเวฟ หนึ่งสองห้า อาร์ นะครับผมก็โหลดหน้านะครับผม หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผมโช้คหลังความสูงสามร้อยยี่สิบมิลนี่ถือว่าเก็บงานได้สวยนะก็งานจากทางร้านเองนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับผมนี่ ปาดให้นะครับผมจะไม่มีถูจะไม่มีชนเราต้องเผื่อเวลาลูกค้าซ้อนสองก็คือนั่งซ้อนท้ายด้วยนะครับผมก็ยางล้อหลังเบอร์สองห้าศูนย์นะครับผมอาร์กอนสเปนทรง A นะครับสีน้ำเงินนะครับผมก็จะประมาณนี้ยางล้อหลังโยโกนะครับผมไอ้คาเมลโทษทีเป็นคาเมลนะครับผมอ่าลายแบ็คแลกนะครับผมจะประมาณนี้ไล่น็อตสแตนเลสให้ทุกจุดเลยอ่าตัวบังโซ่ตัวนี้นะครับผมผมต้องปาดนะตัวนี้ต้องปาดนะมันติดนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าปาดนะครับผมโช้คหลังสามร้อยยี่สิบมิลหน้า หนึ่งจุดห้า นะครับผมใช้ขาตั้งข้างมีเนียมตัวเตี้ยสุดเลยเพราะรถหน้าค่อนข้างจะต่ำนะนี่มีเหมือนกันนะงานเฮงสกรูมีเตี้ยสุดเลยต่ำสุดเลยแล้วก็มีทรงกลางแล้วก็ทรงเดิม ขาเกียร์แท้ชุบนะครับผมอ่าฝาจานไฟทำสีดำ powder coat สีน้ำเงินนะครับผมทางร้านก็จะเก็บน็อตให้ทุกจุดเลยอ่าตรงไหนมีก็เก็บให้หมดเลยนะครับผมนี่สวยๆเนียนๆนะสติกเกอร์ก็จัดให้ตามสั่งเต็มๆเลย อ่าก็แท้เทียมไม่เกี่ยวนะครับผมอย่างที่ผมแจ้งนะครับผมตะกร้าหน้าผมก็เบิกให้นะครับล้อหน้าตรงนะนี่ล้อหน้าตรงใช้งาน ได้เหมือนเดิมนะครับแท้เทียมไม่เกี่ยวก็ลูกค้าเลือกใช้ไฟหน้า อ่าสีฟ้าไอบลูด้วยนะครับผมไฟเลี้ยวก็ฟ้าไอบลูปั๊มบนเป็นเวฟร้อยสิบไอเทียมนะครับผมตะกร้าหน้าแท้น็อตตะกร้าหน้าท่อสแตนเลสอ่ามีมาให้นะครับผมขาสตาร์ทแท้ประวานอ่าตามทรงเลยนะครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมฝากด้วยนะครับผมทางร้านตั้งอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ติด ซี เจ บ้านหนองโบดแล้วก็เยื้องระหว่างทวีกิจบ้านหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเข้ามาชมแล้วนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่างกุ้งด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าทางร้านนะครับผมงานจัดสภาพเยอะมากเยอะมากต้องบอกว่าเยอะมากอ่าโอเคนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมท่านใดที่อ่าสนใจนะครับผมในการจัดสภาพรถระบบผ่อนจ่ายไม่มีดอกเบี้ยไม่มีระยะเวลากำหนดอ่า แต่งหมดกี่บาทจ่ายจบคุณรับรถไปอ่ารถเก่าๆจอดไว้เป็นซากเป็นเศษเหล็กไม่ได้ใช้นะครับผมเอกสารครบคู่มือครบนะครับผมส่งมาอ่าตั้งงบไว้ต้องการแบบไหน เดี๋ยวคุยกันอ่าเดี๋ยวคุยกันรับประกันว่าแท้เทียมไม่เกี่ยวอ่าสวยสวยเนียนๆขี่ใช้งานได้เหมือนเดิม เอฟ ซี อุบลรอรับด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาชมคลิปนะครับผมติดตามผมได้ในช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะครับเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งนางรอง แล้วก็ TikTok กุ้งแสงสว่างอย่าอย่าลืมฝากด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่างกุ้งนะครับผมแล้วก็อ่าฝาก อ่า สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ไปทางสปปลาวซัวสเดเดอร์พี่น้องจุงกะไม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนี่ยอ่า จุงกะอ่าบองโอนตูใครเสียมเรียบของเนื้อบัตรก็ไงเนี่ยก็ เรียนนูหวยไทยอ่าเรียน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 ซ่อมรถนูไทย แต่เธอบานออยลูกค้ากรุ๊ปปฏิเลยบาทก็ขแม ไทย ลาว เธอบานหมด อืมฝากฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ